จ้า ตึกเอาปลาเด้อพี่น้องเอ้ย มาลินอยู่นามากินปลามื้อนี้ ตัวบ่ใหญ่ปานใดเนาะ
ปลาอันนี้บ่ใหญ่ปลา ถ้าเบิ่งเด้อปลาใหญ่
ปลากินหญ้าวะนี่
อือปลากินหญ้ามันบ่ใหญ่นั่นใหญ่
ปลาหากะเลี้ยงเหรอวะนี่
อือ
หนาวยังบ่ได้แม่บ่ มาก็ได้สองโตปลากินหญ้า กินข้าวอยู่ให้อยู่นามื้อนี้ ปลาสองโต ตัวใหญ่ๆเด้อตัวเดียวพอเลย
ตัวเดียวพอเลยบ่
ตัวเดียวพอเลย
เอ้า
ธรรมศาสตร์ เป็ดลอย
นั่น
นานนานนานเห็นบ่ เห็นบ่พี่น้องในตัวหนึ่งในได้แล้วตัวใหญ่นี่ เดี๋ยวนี้ไปบ่ได้กินปลาหยังอะนะ เออ เนี่ยพี่น้องปลาเก็ต ปลาเก็ตแหละพี่น้อง ไอ้ตัวหนึ่ง พอบ่ เออโอ้ยพอแล้วนะ โอ้พอดีเต็มแยงเออเต็มแห นะ สามตัว แบบนี้มันก็พอแล้วนี่
เหลือกี่ดีวะ
แต่ว่าพอปล่อยตัวหน่อย
เออปล่อยบ่หาสองตัวเนาะ
ปล่อยแล้วอืมปล่อย มันบ่มีผู้กินกินแต่สองคนบ่ต้องเอาหลายดอก ตัวน้อยในให้อันของได้ปล่อยบ่
บ่ปล่อยก็ได้